ที่ลงนะ
ดูด้วยนะมากับใครพี่ หมอบตี้ตึงจะแพ้ได้ไง
เนี่ย โตนะ แต่ดี
มันอยู่บ้านนี้ โอ๊ยโอ๊ยตีนมา ตีนมาเดี๋ยวใจเย็น มันอยู่ในบ้านฮะ
นี่มีแม็กฟ้านะที่บ้านผม ใช่ไหม แย่จ้า ห้องตัน แย่ด้อ
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
อืมดี ดีมาก
น็อกฮะ ยิงน้องสาวยิงพี่สาวกูไอ้สัตว์เด็กเหี้ย
แล้ว
เอา
บ้านปะวะ
น่าจะตรงไหน
เห็นโดนบินมาจากแถวๆเนี้ย
ในโบสถ์หรือเปล่า
แค่มาเอาแท็ก
เรียบร้อย
นอนแบบนอนข้างกล่องเลยอะ
โห แอบซะเนี่ยเลย
เที่ย
ข้างหลัง
โอ้ย โอ้ยอื้อหือ เก็บแท็กแล้วพี่
อะไรนะพี่
พี่ตัวเดินสองตัวชนแม่งเลย
พี่สแกนแท็กให้แล้วครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ตรงหน้าพี่เบอร์สี่อ่ะสองตัว
โอเค
พี่ขมิบจิมมี่อ่ะ
เดี๋ยวใจเย็น
ทำไมรู้อ่ะ ทำไมรู้อุ้ย
ไม่มีอีกมีอีก นะ เออเออเออเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
ไปมาไปมา
อะไรวะแบบดีดไปนู่นเลยพ่อหนุ่ม
อันนี้
มีบี แดง ฮะไปฮะ
โอ้เซโร่คนเดียวก็ได้มั้ง ที่ข้างนอกตอนนี้
ข้างนอกสองตัว
เดี๋ยว
ต้องเล่นเลยนะ
ลงลงลง
หลังหลังหลัง
เอ้ยตีใหม่ตีใหม่ตีใหม่
เอา หืม
ใช่ใช่ใช่ตีใหม่ตีใหม่
มิ้นเอาเกาะไปมิ้น
โอ้ยโอเดนยิงโคตรแรง
นะผมซ้อนให้ผมซ้อน
พี่
ฮะ
ไม่หนูไม่สู้โอเดน ไม่ไหว
โอ้เชี่ยเยอะจัด
ไอ้มิ้น ไอ้มิ้น
เหลือสองเหลือสอง
เบิร์ดโดนก่อแตก
โยนเองเฉดนะ
ไม่มีเกาะอะ
โดนรถชน
มันเยอะมาก เฮ้ย
แจมแจมแจม
เฮ้ยประกบ
เฮ้ยมันไม่มีตัวมาตรงเราปะเนี่ย
ยังไม่ได้แท็กที่สองตัวที่ผมซ้ำไปอะ
เฮ้ยมีตัวไอ้บ้า
ตัวเหรอมันกลับไปฮะ
โอ้โหโดนชนอีกนะมิ้นข้างหลังตัวนึง
ยังไม่มาอีก
เออยังไม่มาอีก
โอ้ยเพื่อนมันนอนจุบอยู่
เสียงพี่
เซโร่มัน
ติดหลังคาเลยเนี่ย
ได้เกิดหมดเลยวะ
อ๋อเหรอโอเคโอเคกำลังไปกำลังไป
ถ้ามีระเบิดอ่ะโยนไปได้นะ
เกิดหมดที่เลย
ไม่เป็นไร ตรงศพเราเลยอ่ะ
ขาหมอบอยู่ มึงอย่าหยุดยิงเองดิสัตว์
ใจเย็น
อุ้ยวงมาชุบไม่ทันนะ
เอาไม่เป็นไรไปเลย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 
ไม่มีฮออยู่มีฮออยู่
ไปก่อนไปก่อน โอเคขอบคุณครับ
ขึ้นฮอนะ
โอ้ยมึงตายยากตายเย็นจังวะอีดอก
ขึ้นฮอเลยครับ
ไม่มีใครเล่นเลย
ออกเกมเลย <laughs> ออกเกมเลย
โอ้
ออกเกมเลย จัดแล้วมั้งเนี่ย
มีระเบิดปลาไหม
จะเอามันใช่ไหม
ไม่เห็นสักตัวนะ
โอ้ย มันเต็มที่เลยเดี๋ยวใจเย็น
ผมไม่เห็นสักตัวนะตรงนี้
เดี๋ยวของให้เดี๋ยวเอ้ย
ขอบคุณครับ
เอาของเอามาเอาของ
เอ๊ะก็ดี
พี่เอาโหลดเอาเลย
ครับ
ตรงพี่แบงค์มีเหรอ
มีตรงบ้านนะ
มีครับ ไปก่อนไปก่อน
มาเล่นปะล่ะ
รถชนมา ได้หมดอ่ะ
เอ้า
ปืนโหลดเอาหมดแล้วอ่ะ
บอกเลยว่า
ของพร้อมยัง
มัน
พร้อมแล้ว
อยู่ข้างในปะ อ๋อ
เอาชิบหาย
ก่อแตก
ตัวเอง
เดี๋ยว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 
<laughs> นี่ไม่พร้อมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะ
อยู่ตรงหลังรถอยู่ตรงหลังรถ
ใจเย็นมันมาแล้ว
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว ข้างหลังตัวหนึ่งข้างหน้าตัวหนึ่งตรงรถแดง
โอ้ เมื่อกี้ทิ้งปืนเฉยเลยเดี๋ยว ได้ละ
เจอเหลี่ยม
โอ้ยโอ้โหเหี้ยฮาเดส เฮ้ย
โอ้ย
เดสมึงแรงขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โห
โหมาฝั่งนี้เต็มเลย โอ้โห
พี่แบงค์ โอ้โหตายแล้วพี่แบงค์กู
อยู่หลังรถอะ
น้องกูอยู่ไหนวะ
นี่อยู่ตรง อยู่ข้างหลังรถ
ผมศพผมมีสโนว์บอร์ดอ่ะ เก็บอะไรเอาไปก่อนเลย
เฮ้ยทัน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 
อีก20 กว่าวิอ่ะเกิดทันอยู่อีก20วิ เก็บสโนว์บอร์ดไปปะโอเคเอาคืนผมด้วย
คืนไรไม่ได้เก็บแท็กเองโอ้โห
กดแท็บ
ยังยังจะคืนนะ
พอ ขโมยไปต่อหน้าต่อตา
โอ้โหจบแล้ว
ยังจะบอกไม่ได้เอาไปผมจำลายได้นะ
จบแล้ว จบแล้ว
ผมจำลายได้
จบแล้วนี้
แต่ฮาเดสจริงแรงขนาดนั้นเลยเหรอโอ้
อุ๊ย
ที่เดิมผมลงที่เดิมพี่มีรถอยู่
ตัวตัว อุ้ยข้างหลัง
เฮ้ยทำไมยิ่งดึกมันยิ่งตึงวะเฮ้ย โอ้โหก็เกินไป
ขอของหน่อยนะ
ยิ่งดึกเลือดมันยิ่งร้อนนะครับ
โอ้ยของเต็มแล้ว
เฮ้ยขวาเข้า นี่ไงร้อนจัดเลย
เรียบร้อยฮะ
ร้อนจัดเลยค่ะ
สองตัวมาแล้วสามตัว
เป็นไงฮะ
อย่างนี้เลย
แป๊บนึงนะฮะ
เดี๋ยวรอน้องก่อนมาเร็วๆ เฮ้ยปืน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 
มานะฮะ
ปาสโมกชุบกันอยู่ ชุบกันอยู่ข้างต้นไม้อยู่ เกิดแล้วเกิดแล้วชุบครบแล้ว เต็มตี้เต็มตี้
โอ้โหแล้วปืนไม่ได้อ่ะ
นี่คลิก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 
สโมก สโมกเล่นเลย
ระวังตัวซ้อน
Chip terminal is almost ready.
หลังคาเล่นไง เฮ้ยช่วยเพื่อนดิทางเพื่อนทางเพื่อน
โอ้ยเชี่ยดาบ
เพื่อนหลัง
โดน
เรื่องว่ะเฮ้ย
โอ้ยแอบยังไม่มา มีสองสกอร์โห
เฮ้ย อะไรมึงไอ้เพื่อน
คนหนึ่งวิ่งมาแล้ว
เอาสไน
มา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 แล้ว
เอาสไนออกเถอะพี่แบบ
เออเกะกะลูกตาชิบเป่ง
พี่เอามาทำไม
ไม่พี่ไม่ได้เก็บมัน กล่องไอ้นี่
<laughs> มันหยิบเองเหรอมันหยิบเองอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ โหแล้วดูปืนมันเออ
ไปเอากล่องหนูอ่ะ
สามมาหน่อยสามมาหน่อย
เฮ้ยมันอยู่ไหนอะกล่องหนูอยู่ไหนวะ
ของหนูอยู่หลืบหนุน
เฮ้ย
แตก
พกไป
น้ำอ่ะพี่
มีสโมกไหมปาก็ได้
ไหนอยู่นี่หรอ
ตรงกลางอะค่ะ
สโนออกสโนออก
ตรงทองกลางกลางนี่แหละนอนลง
ตาย
ปืนเขาเปลี่ยนก่อน
หินหลังหินหลังหิน
ปืนหนูนี่แหละ
ระวังรถชนนะระวังรถชน
เฮ้ยอย่าชู ไม่ทันละไอ้
เรียบร้อย
ไม่
เวรเลย
มันขาดทัน
แต่ละเลวจริงๆเฮีย
เออ
ไอสัตว์3-1ด้วย
3-1นี่ถือว่าเร็ว
เออเล่นเล่นข้างบ้านเนี่ยขึ้น ไปชนเฉย ชนออกนอกวงเลยนะ แล้วอีกคนก็สไนซ้ำ
ใจร้ายเนาะ
มีตัวขวาเลยนะ
ใจร้าย
อืมผมเห็นแล้วตรงหลังหินเมื่อกี้ไง
อันนี้ชอบขับรถนะ รถเยอะมาก
ขับรถมาก
วงได้อยู่เล่นในวง
มันก็จะขับอย่างนี้แหละ ไอ้ล็อกคอมอ่ะ
นั่นไงตรงต้นไม้ตรงต้นไม้ตรงต้นไม้ต้นใกล้เลยขวามือขวามือ
เหรอ
ไม่ซ้าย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 
นี่เหรอ
เออต้นเนี้ยเออ
ไม่เลย
นั่นนั่นมั้ง
ใช่เหรอพี่
ต้นนั้นแหละอยู่ตรงนั้นเออตายแล้วนะมันโดนรถชนแล้ว
มาดิตรงนี้วงบีบพอดีอ่ะเพื่อน จะเล่นยังไงอ่ะ
แชมป์ต้องมาแล้วแหละ
ระวังสไนด์ค่ะ
แต่ก่อนนอนได้ไหม
เบิดดักอะปลาดักอะ
เอา
อืมตกใจว่ะ
ลงตัวหนึ่งลงตัวหนึ่ง
หยิบล็อกคอนะ เฮ้ยในวงอ่ะ
ลงตัวหนึ่ง ลงตัวหนึ่งตัวลงก่อนเอาตัวลงก่อน
โอ้ย
นั่นแน่
อ้อมแล้วนะ
เสือไม่ได้เลยนะตัวเอง
ไม่ยอมลง
อยู่ข้างรั้วข้างรั้ว
ต้องให้หันหลัง
เขาคนละตี้กัน
รถติด
ข้างมา
โอ้ยเพื่อนเอ้ย
รถมันติด
ลงเฮ้อะ วงเหลือเท่านี้แล้ว
ขับเดี๋ยวลงสุดท้าย
ตายระเบิดระเบิดตายกูว่า
อืม
ขับยันแบบ
โอ้โห
วินาทีสุดท้าย
Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together.